สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดกิจนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยกับอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า พี่สาวจ้าวต่างโลก เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับชมกันเลยดีกว่า และก่อนที่จะมารับชมกันนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์ให้ผมคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้กล้าสายสปอยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย ตอนที่ 2 ดูเหมือนว่าตอนนี้อาซาฮิจะได้มาทำ quest เริ่มต้นอยู่เลยนะครับ นั่นก็คือ quest กำจัดสลาม แล้วอาซาฮิก็ได้ทุ่มกำลังสุดตัวเพื่อกำจัดสลามตัวนี้ลงไป แต่ดูเหมือนว่าพี่มายะเขาจะได้ใช้พลังเปลวเพลิงของเขากำจัดสลามไปได้นับร้อยตัวเลยนะครับทำเอาอาซาฮินั้นถึงกับกร่อยไปอีกแล้วนะครับดูเหมือนว่าพี่มายะนั้นเขาจะเทพมากๆเลยล่ะ แล้วเขาก็ได้หันมาพูดกับอาซาฮิว่าในที่สุดอาซาฮิก็จัดการได้แล้วสินะ สุดยอดไปเลย พี่ภูมิใจในตัวเธอมากนะ รับรางวัลจากพี่ไปซะ แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ปาร์ตี้ผู้กล้า ดูเหมือนว่าตอนนี้เขากำลังลำบากอยู่เลยนะครับ จริงอยู่ที่เราขับไล่มังกรออกไปแล้ว แต่ทำไมถึงกลายมาเป็นแบบนี้ล่ะ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นฝีมือของอาเจ๊คนนี้นะครับ ผู้กล้าได้ถามกับอาเจ๊ไปว่า แกเป็นใครกันแน่ แล้วเธอก็ได้ตอบกลับไปว่า ฉันก็คือผู้ที่แข็งแกร่งกว่ามังกรพวกนั้นยังไงล่ะ ดูเหมือนว่าเธอคนนี้กำลังจะออกตามหาการต่อสู้เพื่อความบันเทิงอยู่เลยนะครับ แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่อาซาฮิกับพี่มายะ ดูเหมือนว่าตอนนี้พี่มายะเขาเริ่มจะไม่สบายนะครับ ช่วยไม่ได้แล้วนะก็พี่ชอบแต่งตัวแบบนั้นนี่ แล้วอาซาฮิก็ได้เอาเสื้อที่เขาใส่ไปใส่ให้กับพี่สาวนะครับ แล้วพี่มายะก็ได้พูดขึ้นมาว่าทำไมเธอไม่ทำให้พี่อุ่นขึ้นกว่านี้ด้วยร่างกายของนายกันล่ะ แล้วเธอก็ได้กระโดดกอดอาซาฮิอีกแล้วนะครับ แล้วภาพก็ได้ตัดมาหน้าในเมือง ดูเหมือนว่าอาซาฮิเขาจะไม่อยากพึ่งพลังของพี่สาวนะครับ เขาจึงได้ไปหา quest แล้วก็ทำมันด้วยตัวเอง ในระหว่างนั้นเองดูเหมือนว่าพี่มายะจะยังไม่รู้ตัวนะครับ ว่าน้องชายสุดรักของเขาไม่ได้อยู่ในห้องข้างๆนี้แล้ว เธอกลับยังดีใจอยู่เลยที่ได้มาโลกนี้กับอาซาฮิมันช่างมีความสุขที่สุดไปเลยล่ะ ในระหว่างที่เธอกำลังมีความสุขอยู่นั้น จู่ๆเธอก็ได้รู้สึกว่ากลิ่นอายของอาซาฮิที่อยู่ในห้องข้างๆได้หายไปแล้ว เธอจึงได้บึ่งตรงไปที่ห้องของอาซาฮิแต่กลับไม่พบกับอาซาฮิแถมยังมีจดหมายตั้งเอาไว้อีก ดูเหมือนว่าจะเป็นข้อความที่อาซาฮิได้เขียนถึงพี่มายะ ผมจะออกไปเดินเล่นน่ะ ระวังอย่าทำให้ตนเองเป็นหวัดล่ะ แล้วพี่มายะก็ได้จับไปที่ที่นอน ยังอุ่นอยู่เลยนะ คงจะออกไปไหนไม่ไกล อย่างอาซาฮิจะออกไปที่ไหนกันนะ แล้วเธอก็ได้กระโดดขึ้นไปบนเตียงของอาซาฮิ เตียงนี้มันอะไรกัน ความอุ่นนี้ กลิ่นนี้ช่างเป็นความรู้สึกที่มีความสุขจริงๆเลยแฮะ แล้วภาพก็ได้ตัดกลับมาที่อาซาฮิ ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะได้มาที่กิลนะครับ เพื่อมาดู quest ที่เขาจะออกไปทำคนเดียวในวันนี้ แต่ดูเหมือนว่าจาก rank ที่เขาอยู่นั้น ก็จะมีแต่ quest ระดับสูงๆทั้งนั้นเลย แถมระดับความยากของเลเวลมันก็ยังเป็นเลเวล 18 ซึ่งตอนนี้อาซาฮินั้นเพิ่งจะมีเลเวลแค่ 5 เอง เขาจึงได้ปฏิเสธ quest พวกนี้ไป แล้วก็ได้ขอ quest เริ่มต้นจาก rank ที่ต่ำที่สุด โดยให้เหตุผลว่าผมอยากสนุกกับความรู้สึกในการเริ่มต้น แถมถ้าเกิดในเมืองถูกโจมตี ผมจะได้กลับมาที่นี่ได้อย่างไว แล้วเขาก็ได้รับ quest เก็บเห็ดสายรุ้งในป่าคลอดิโอ แล้วภาพก็ได้ตัดไปที่ป่าคลอดิโอ ดูเหมือนว่าอาซาฮิเขาจะได้เก็บเห็ดสายรุ้งได้อย่างมากมายแต่ในระหว่างที่เขากำลังเดินเก็บเห็ดอยู่นั้นเขาก็ได้หันไปเห็นกับป้ายเตือนอย่างหนึ่งนั่นก็คือให้ระวังหมีที่อยู่แถวนี้ทำเอาอาซาฮินั้นถึงกับสะดุ้งไปเลยคงไม่มีทางมีหมีโผล่ออกมาหรอกเนาะพูดยังไม่ทันขาดคำแล้วก็ได้มีหมีตัวใหญ่วิ่งเข้ามาอาซาฮิก็ได้วิ่งหนีอย่างสุดชีวิตแล้วเขาก็ได้ปาเห็ดไปให้กับหมีตัวนี้กินก่อนที่จะสะดุดกลิ้งเป็นลูกหมาเลยนะครับแล้วหน้าของเขาก็ได้ไปซุกที่หน้าอกของใครบางคนอีกแล้วความรู้สึกของหน้าอกพวกนี้จะต้องเป็นพี่มายะแน่ๆเลยว่าและเชียวถ้าไม่มีพี่ผมมันก็ไร้ประโยชน์แต่ดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่พี่มายะนะครับเรียกข้าว่าพี่สาวเหรออาซาฮิถึงกับตกใจนี่ไม่ใช่พี่สาวแล้วอาเจ๊คนนี้ก็ได้พูดขึ้นมาว่าจะว่าไปนะเจ้าจะก่อข้าไปถึงไหนกันนะแล้วอาซาฮิก็ได้รีบปล่อยมืออย่างไวไปเลยนะครับแล้วเธอก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่าพี่สาวเหรอน่าแปลกที่เจ้าเรียกข้าแบบนั้นแล้วเธอก็ได้หัวเราะออกมาเจ้าทำให้ข้าใจเต้นแรงนะหนุ่มน้อยแล้วอาซาฮิก็ได้รีบบอกขอบคุณเธอไปนะครับแล้วเธอคนนี้ก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่าอย่างเร็วไปนะที่จะบอกขอบคุณข้าแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้จะได้มีหมีมากมายเข้ามาล้อมพวกเขาทั้งคู่ไว้นะครับแล้วเธอคนนี้ก็ได้จับอาซาฮิโยนขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ได้จัดการกับเหล่าหมีที่อยู่ข้างล่างก่อนที่อาซาฮิจะหล่นลงมาถึงพื้นซะอีกแล้วเธอก็ได้พูดกับอาซาฮิไปว่าเจ้าน่ะเป็นเหยื่อล่อชั้นดีเลยนะแล้วในระหว่างนั้นเองก็ได้มีเสียงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นดูเหมือนว่าจะมีหมีตัวใหญ่ที่ใส่ชุดเกราะแถมยังพูดออกมาได้อีกเจ๊คนนี้ได้พูดขึ้นมาว่าหากข้ายังล่าหมีในบริเวณนี้ข้าก็มั่นใจได้เลยว่ามันจะต้องโผล่มาแน่ๆซึ่งหมีตอนนี้ก็เป็นผู้พิทักษ์แห่งป่าคลอดิโอที่มีชื่อว่าไคเซอร์แบร์ดูเหมือนว่ามันจะเจ็บใจอยู่ไม่ใช่น้อยที่ถูกกำจัดลูกน้องไปมากถึง30ตัวแล้วมันก็ได้พูดขึ้นมาว่าเจ้าเองสินะที่ชอบต่อสู้และล่าเหล่าปีศาจด้วยกันเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งนะผู้ที่ถูกขนานนามว่าคินมาเรียแห่งความชั่วร้ายดูเหมือนว่าเจ๊คนนี้เธอจะได้มีชื่อว่ามาเรียนะครับแล้วอาซาฮิก็ได้ช็อกขึ้นมาอีกแล้วนะครับอะไรกันฟะเนี่ยนี่เรามาเก็บเห็ดเองนะแล้วไงดันเข้าสู่สถานการณ์แบบนี้กันได้แล้วมาเรียก็ได้ดึงอาซาฮิเข้าไปซุกในอ้อมกอดของเธอแล้วเธอก็พูดขึ้นมาว่าหนุ่มน้อยเพราะเจ้าเรียกข้าว่าพี่สาวข้าก็จะปกป้องน้องชายตัวน้อยๆอย่างเจ้าเองแล้วหมีตนนี้ก็ได้โจมตีพลังเวทออกไปซึ่งก็เป็นพลังเวทที่รุนแรงเป็นอย่างมากแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผลเลยนะครับเพราะมาเรียได้กางบาเรียมารับมือเอาไว้ทำเอาหมีตนนี้ถึงกับอึ้งไปเลยนะครับป้องกันได้อย่างนั้นเหรอดูเหมือนว่าเธอจะได้ช่วยอาซาฮิเอาไว้อีกแล้วนะครับแล้วมาเรียก็ได้พูดกับหมีตัวนี้ไปว่าคราวนี้ถึงตาข้าแล้วสิแล้วเธอก็ได้ลอยขึ้นไปบนฟ้าเสกเปลวเพลิงสีม่วงขนาดใหญ่ขึ้นมาฉันจะทำให้แกได้รู้จักกับเปลวเพลิงที่แท้จริงจงมอดไหม้ไปเสียเถอะคริมลันแบลสเพลิงสีชาติแล้วเธอก็ได้โจมตีไปที่หมีตนนี้เพียงครั้งเดียวมันก็ได้สลายหายไปเลยนะครับแล้วมาเรียก็ได้พูดขึ้นมาว่า อะไรกันไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยเลยหรอเป็นถึงราชาของพวกหมีคิดว่าจะทำให้ข้านั้นพึงพอใจกว่านี้ซะอีกอาซาฮิที่ได้เห็นพลังของเธอเขาถึงก็ตกใจเลยนะครับแข็งแกร่งอะไรขนาดนี้บางทีแล้วอาจจะแข็งแกร่งกว่าพี่มายะซะอีกแล้วมาเรียก็ได้มาถามกับอาซาฮิว่าเป็นอะไรไหมแล้วอาซาฮิก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกขอบคุณเธอไปนะครับว่าแต่ว่าทำไมคนทั่วไปถึงได้เรียกคุณว่าปีศาจอย่างนั้นหรอครับแล้วเธอก็ได้บอกความจริงให้กับอาซาฮิฟังไปว่าข้าเป็นขุนพลระดับสูงของกองทัพจอมมาร1ใน6ขุนพลจอมมารคิวมาเรียแห่งความชั่วร้ายยังไงล่ะทำเอาอาซาฮินั้นช็อกไปอีกแล้วนะครับทำไมคนระดับนั้นถึงได้โผล่มาตอนต้นของเกมอย่างนี้ล่ะแล้วมาเรียจังก็ได้พูดกับอาซาฮิไปว่าสบายใจได้หนุ่มน้อยข้าไม่สนใจพวกที่อ่อนแอหรอกนะข้าจะไม่ทำอะไรเจ้าอย่างแน่นอนดูเหมือนว่าถึงเธอจะเป็นปีศาจแต่ใช่ว่ามนุษย์ทุกคนจะเป็นศัตรูกับเธอนะครับแล้วเธอก็ได้ถามกับอาซาฮิไปอีกว่าจริงสิเจ้าหนุ่มน้อยมีเรื่องที่ข้าอยากจะถามเจ้าหน่อยนะอ๋อได้ครับถ้าเป็นเรื่องที่ผมพอจะตอบได้นะเจ้ารู้จักนักผจญภัยที่มีนามว่าอิคุซาเบะอาซาฮิหรือเปล่าล่ะอาซาฮินั้นถึงกับอ้วกพุ่งไปเลยนะครับบุคคลผู้นี้ได้ปรากฏตัวขึ้นในกิลด์ราวกับดาวหางแถมยังได้รับเสียงชื่นชมจากนักผจญภัยมากมายและที่สำคัญยังสามารถเอาชนะออกและไวเวิร์นโดยการโจมตีเพียงครั้งเดียวอีกแล้วมาเรียก็ได้หัวเราะออกมานะครับดูเหมือนว่าเธอนั้นจะอยากปะทะปราบมือกับอาซาฮิผู้ที่มีความสามารถมากฝีมือตามในข่าวลือในระหว่างที่เธอกำลังหัวเราะอยู่นั้นอาซาฮิก็ได้ค่อยๆเดินออกไปขืนอยู่ไปเราได้ตายแน่ๆดีละถ้าอย่างนั้นเราก็หนีไปดีกว่าแล้วเขาก็ได้บังเอิญทำเหรียญตราออกคลาสเหรียญตรานักผจญภัยของเขาหล่นแล้วมาเรียก็ได้เก็บขึ้นมาเหมือนเจ้าจะทำอะไรหล่นด้วยนะแล้วดูเหมือนว่าเหรียญตรานี่จะได้สลักชื่อของเขาไว้ด้วยนะครับอิคุซาบะอาซาฮิทำเอาอาซาฮิถึงกับสะดุ้งตัวเกร็งไปเลยนะครับแล้วออร่าแห่งความชั่วร้ายของมาเรียก็ได้พวยพุ่งออกมาโอ้เจ้าเองนะหรือคือนักผจญภัยที่เขาพูดถึงกันงั้นข้าขอถอนคำพูดที่ว่าเจ้าอ่อนแอเดี๋ยวนี้คงจะตัดสินใจจากภายนอกไม่ได้แล้วสินะแล้วจู่ๆพี่มายะก็ได้รู้สึกถึงอะไรบางอย่างเหมือนเขาจะรู้สึกถึงอาซาฮิที่กำลังตกอยู่ในอันตรายนะครับแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่อาซาฮิดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะทำได้เพียงแค่วิ่งหนีเท่านั้นแล้วมาเรียก็ได้บินตามเขามาด้วยนะครับเอาละมาสู้กับพี่สาวคนนี้จนตัวตายเสียเถอะมันไม่ตลกเลยสักนิดถ้าเธอโจมตีมาเพียงแค่ครั้งเดียวฉันก็ตายไปเลยนะสิแถมยังบินได้อีกขี้โกงเป็นบ้าเลยแล้วก่อนที่มาเรียนั้นจะได้สัมผัสถึงอาซาฮิจู่ๆก็ได้มีพลังเวทมหาศาลโจมตีเข้ามาที่เธอนะครับแล้วอาซาฮิก็ได้ลอยไปซุกที่หน้าอกใครอีกแล้วแล้วเขาก็ได้พูดว่ากลิ่นแบบนี้ความรู้สึกแบบนี้แน่นอนว่าคราวนี้คือพี่มายะนั่นเองเป็นอะไรไหมจ๊ะอาซาฮิพอดีฉันสัมผัสได้ว่าอาซาฮิกำลังตกอยู่ในอันตรายฉันก็เลยรีบมาแล้วเธอก็ได้หันไปพูดกับมาเรียว่าและเชียวว่าต้องเป็นแบบนี้เธอคิดจะชิงความซิงของอาซาฮิไปใช่ไหม ทำเอามาเรียกับอาซาฮินั่นถึงกับอึ้งไปเลยนะครับคิดจะทำร้ายอาซาฮิโดยการแต่งตัวแบบนั้นฉันไม่ยอมอย่างเด็ดขาดแต่ถึงจะอย่างนั้นฉันก็พอเข้าใจอยู่นะว่าอาซาฮินั้นน่ารักแน่นอนว่าฉันเองก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันดูเหมือนว่าเธอกำลังคิดว่ามาเรียนั้นจะคลั่งอาซาฮิเหมือนกับเธอผิดแล้วล่ะฉันแค่อยากจะไปเที่ยวเล่นกับหนุ่มน้อยคนนี้สักรอบคิดจะกระโจนใส่เขาสินะใหญ่ร่านนี่เธอไม่ได้หมายความแบบนั้นสักหน่อยนะพี่แล้วมาเรียก็ได้พูดกลับไปว่าเรียกใครว่าใหญ่ร่านกันฮะเดิมถือและชุดของเจ้ามันก็ไม่น่ามองเหมือนกันนั่นแหละแล้วพี่มายะก็ได้พูดขึ้นมาว่าก็อาซาฮิน่ะชอบชุดแบบนี้ละสิถึงอาซาฮิจะดูน่ารักก็จริงแต่ความจริงแล้วเขามันใช้เวลามาพูดเรื่องนั้นกันเรื่องไงเนี่ยแล้วมาเรียก็ได้เริ่มใช้พลังเวทของเธอยังไงก็ตามข้าไม่สนหรอกนะแต่หากเจ้ามาขวางทางข้าข้าก็จะไม่ปราณีแน่แล้วทางพี่มายะเองก็เหมือนกันเขาได้ระเบิดพลังออกมาทั้งคู่แล้วก็ได้เข้าห้ามหันกันอย่างมันเพียงแค่การโจมตีครั้งเดียวก็ทำให้สภาพแวดล้อมแถวนั้นถึงกับผิดรูปไปเลยนะครับอะไรกันนะทำไมถึงไม่สามารถจัดการได้ในหมัดเดียวกันนะดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมีฝีมือที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วมาเรียก็ได้พูดขึ้นมาว่าเข้าใจแล้วว่าชื่อเสียงของอิคุซาบะอาซาฮิจะเป็นฝีมือของเจ้าเองสินะแล้วเธอก็ได้ดีใจเป็นอย่างมากเพราะในที่สุดตอนนี้ก็จะได้พบกับความบันเทิงที่แท้จริงแล้วพี่มายะก็ได้พูดขึ้นมาว่ามีความสุขอย่างนั้นเหรอช่างเป็นผู้หญิงที่แปลกจังเลยนะแล้วพวกเขาทั้งคู่ก็ได้เข้าปะทะกันอีกครั้งดูเหมือนว่าในครั้งนี้จะไวจนตามองไม่ทันเลยนะครับแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นดูเหมือนว่าความสามารถของพี่มายะจะเหนือกว่ามาเรียเล็กน้อยนะครับแล้วมาเรียก็ได้พลาดท่าโดนพี่มายะโจมตีเข้าไปเต็มๆไม่จริงนะข้ากำลังจะพ่ายแพ้หรือเนี่ยแล้วมาเรียก็ได้รวบรวมพลังเวทมหาศาลขึ้นมาหวังจะปลิดชีพพี่มายะในคราวนี้แหละแต่ดูเหมือนว่าพี่มายะจะไม่ได้กลัวเลยนะครับแล้วเธอก็ได้โจมตีมันออกมาเฟียฟูนแฟเปลวเพลิงแห่งความกลัวแล้วพี่มายะก็ได้รับมือด้วยท่าไซโคลนแห่งพี่สาวสะท้อนกลับพลังนี้ไปได้อย่างง่ายดายแล้วมาเรียนั้นก็ได้พ่ายแพ้ไปในที่สุดแล้วเธอก็ได้ถามชื่อของพี่มายะไปว่าขอทราบชื่อเจ้าหน่อยจะได้ไหมแล้วพี่มายะก็ได้ตอบไปว่าอิคุซาบะมายะอย่างนี้นี่เองพวกเจ้าเป็นพี่น้องกันสินะแล้วในตอนนี้พี่มายะก็กำลังจะคิดที่จะกำจัดเธอให้สิ้นซากไปนะครับแต่จู่ๆอาซาฮิก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้ซะก่อนแต่พี่มายะที่เห็นอย่างนั้นเธอกลับคิดว่าอาซาฮิคิดจะให้เธอโจมตีไปครั้งสุดท้ายแล้วเขาที่อยู่ตรงนั้นจะได้รับ EXP ไปเต็มๆใช่ไหมนายนี่มันอัจฉริยะจริงๆเลยนะสมแล้วล่ะที่เป็นผู้วางแผนนี่พี่คิดว่าน้องชายตนเองจะเป็นคนที่โหดร้ายขนาดไหนกันเนี่ยแล้วอาซาฮิก็ได้พูดไปว่าเธอคนนี้น่ะไม่ใช่คนที่โหดร้ายอะไรนะถึงจะเป็นเผ่ามารแต่เธอก็ได้ช่วยชีวิตผมเอาไว้ถึง2ครั้งแต่มันคิดที่จะขโมยความซิงของอาซาฮิไปเชียวนะอย่างกล้าพูดออกมานะพี่น่ะทั้งๆที่พี่มายะเองก็กระโจนใส่ผมทุกวันแท้ๆแล้วมาเรียที่นอนอยู่ก็ได้พูดขึ้นมาว่าเจ้าสงสารข้าอย่างนั้นหรือเจ้าหนุ่มน้อยอย่าพูดบ้าๆจะดีกว่านะผมไม่ใช่หนุ่มน้อยครับผมมีชื่อว่าอิคุซาบะอาซาฮิแล้วอาซาฮิก็ได้หันไปบอกกับเธออีกว่าถ้าเป็นพี่สาวน่ะก็ลองหัดฟังน้องชายตัวน้อยพูดบ้างสิทำเอามาเรียนั้นถึงกับหน้าแดงไปเลยนะครับแล้วอาซาฮิก็ได้คิดขึ้นมาอีกว่า ฉันก็อยากให้พี่สาวของฉันเองหัดฟังน้องชายอย่างฉันบ้างนะแล้วอาซาฮิกับพี่มายะก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับแล้วพวกเขาก็ได้ไว้ชีวิตมาเรียไปหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้กลับไปที่บ้านแล้วอาซาฮิก็ได้เอาเห็ดที่เก็บมาได้เอามาทำกับข้าวเลี้ยงฉลองในมื้อนี้กันนะครับแล้วอาซาฮิก็ได้ถามพี่มายะไปว่าชื่อท่าไม้ตายที่พี่มายะตั้งเนี่ยมันช่างเรียบง่ายจังเลยนะมันทรงพลังใช่ไหมล่ะแต่ผมว่านะท่าไม้ตายของมาเรียเท่กว่าเยอะเลยช่างเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนกันเหลือเกินฉันไม่ยอมรับหรอกนะว่าชื่อที่ฉันตั้งจะดูแย่กว่าผู้หญิงที่เปลือยกายครึ่งตัวแถมมีเขาอย่างนั้นน่ะแล้วพี่มายะก็ได้นึกชื่อใหม่ออกมาเอาเป็นชื่อนี้ก็แล้วกันเฮอริเคนของพี่สาวเป็นยังไงบ้างล่ะแล้วอาซาฮิก็ได้พูดขึ้นมาว่าก่อนอื่นเอาคำว่าพี่สาวออกไปก่อนจะดีกว่าไหมแล้วก็ได้จบตอนที่2
ก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจหรือว่าชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ